สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณยายกับตีกับเด็กน้อยจะไปเบิงแคมปิ้งนะคะ แล้วก็จะเลยไปสวีเดนต่อด้วยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็จะไปหาน้องลูกชายพ่อใหญ่ต่อนะคะ จะเตรียมพร้อมมาไปนอน เราจะไปนอนกับลูกชายพ่อใหญ่คืนหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปบ้านพักร้อนต่อเลยค่ะ ป๊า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 
สวัสดีครับ
เสือเด็กน้อย เด็กน้อยพร้อมมากค่ะ เอาวันดูใส่เสื้อ วันดู โอ้กุด วันดูใส่เสื้อกลับทาง กลับด้าน ฮะ
Nu ringer
อ๋อ โอเค bara se fram vi ska gå på tur. จ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะคะ ตีเตรียมถุงนี่ค่ะ ตีจะไปเอาก็ยังเกาะเพื่อได้ของแบบสดมาเนาะจ๊ะ แล้วก็เอาตะกร้าน้อยไปนำเพื่อว่าหาติดพ้อผักแถวนั้นเนาะจ๊ะเนาะ เตรียมพร้อมค่ะ ไปค่ะ พ้อกันเด้อจ้า จ้า มาฮอดแล้วค่ะ หม่องจะไปเอาแคมปิ้งเนาะค่ะ แต่ว่าหิมะหลายอยู่จ้าพี่น้อง ก็เลยอาจจะเอากลับบ่ทันได้นะคะ แต่ว่าเราจะมาเบิ่งความเรียบร้อยเนาะ
Så, god morgon.
เขาเจ้าเฮ็ด เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งข้างในเนาะ เพิ่นเก็บของเรียบร้อยแล้ว ไป ไปจ้ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ข้างในเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำเนาะ แต่ว่ายังบ่ได้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าส้มตีเพิ่นให้เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหิมะละลายเดี๋ยวค่อยจะกลับมาเอาเลย นี่นะ ประมาณนี้ค่ะ จ้ะตรงนั้นเขาเล่นสกีกันนะพี่น้อง อุ๊บอุ๊บอุ๊บ เล่นตรงนั้น
Walking, I think. Glad påske.
จ้าเขาจะมาซื้อของตรงนี้นะคะ ตรงนั้น มาซื้อของนะข้างในนะจ๊ะ คนหลายจ้ะ จ้ะ อันนี้สี่อัน100 10โครน
Da skal vi se hva de sier inni.
อันนี้เป็นช็อกโกแลตจ้ะ เพราะว่า påske เขาเจ้าจะจัดแบบนี้ให้เราตักเอาเนาะ อู้ยาวไปหอดผลเลยค่ะ นี่ข้างในก็จะมี โอ้กดนี่โอ้กดเนี่ย นี่เอานี่ คอย แค่งา เล็กนี่แค่งา เนี่ย you have to protect
Sånne.
นั่น
Sånn. Sånn. Her.
หลากหลายแห้งจ้ะเบิ่งดู อันนี้ก็น่ากินมากเลยนี่โอ้กุดนี่สีชม อันนี้ไหม
เอา
เวทสิแก ไม่รู้นี่ นี่เดี๋ยวกูนี่นี่ Yeah, this one also, the one also สีทองลูกนู่นนู่นที่นู่น
Sånn da.
เห็นปะนี่นี่นี่โอ้มนุษย์มนุษย์ ว้าว
Smokke.
ตักกูพูดเอานี่ให้มามาด้วยเออนั่นแหละโอ้ยไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอา มาเนี่ยมีอะไรกันฮะนี่ยาจะทานแล้วนะ ทาทูทาทู เฮ้ย ยา sånn ja.
Skal ha sånne store bananer. Mm. Blå, da. De er sur.
Mamma som betaler. Én? Nei. Kindersjokolade.
เอาเลยก็ได้นะป้าป้าพาได้นะ
Hæ?
จ้ะค่ะ
Ja, Kom. Du kan putte oppi mange. Du skal ha på hytta òg, vet du. M&M. Skal dere ha noe? Kom nå. Hvor mange av dere nå?
Ikke mye.
To, da. Her da, bringebærdrops. Skittles. Skal sånne? Nå kjenner jeg om det greier å bare sånn hit, da.
ว้าว So good. ว้าว ดูฮะอุ้ยดูมียาดูฮะ
Så mange.
โอ้ย โอ้ยจะหาโซดานะเอาจอนนี่นี่
Hæ?
ยอนนี่
Sånne egg, da. Sånne egg, da.